สบายดีสบายดีพี่น้อง
สวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
กินข้าวครับคุณหมอพี่น้อง
พี่น้อง
มากินข้าว
ยามมื้อแลงมื้อนี้สมาชิกหลายน้อยหนึ่ง
สมาชิกหลายได้ลูกหลาย
พิเศษ
ไอ้ลูกกกเออนี่ลูกลูกผู้ที่อิดผู้ที่สองผู้ที่สาม
กินกินกิน
ได้ลูกหลายลูกดกหมอน่ะ
เนี่ยอีหยังแหละเนี่ยเขาเห็ดกินเองเขาดอกแต่ว่าแต่อีหยัง
จักหูอยู่
นี่พี่น้อง
หมากละข้ามหมอน่ะ
อีหยังอันนี้อีหมวนเขาเอิ้นนี่
สุกี้หอพัก
ที่หอพักครับว่าหมอพักหอซีนหมูทางในเลยพี่น้องนี่
บ่เคย อันนี้ผักกาดขาวกับข้างในน่ะซีนหมูก็บ่ฮู้ว่าเขาเห็ดได้ได พี่น้องอยากกินผักก็กินตัวนั้นลูก อันนี้อยากเซียนสโล้วุ่นจักหนึ่งแซ่บเยอะ
โอ แซ่บเนาะ
แซ่บเยอะเขาเห็ดก็แซ่บได้ มาได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งแต่ว่าตอนเห็ดเนาะ
ผักกับสินหมูทางในพี่น้อง
เขาห่อบ่
แม่หมดไปเรียนสูงมาแต่สาย
ซอยน้องเขาห่อเองเขา
เอา
มันวุ่นวุ่นวาย
ไหนใบตัวไก่
แซ่บอยู่แต่ว่า
พอกินอยู่ใครก็กินนั่น
เขาใส่เข้ามาดิดปากบ่
ขอนมือจ้ะ
กินกับข้าวอีกบ่บ่
อืม
มาแซ่บของเขาเลยเนาะ เอออื่นต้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 นเดือด กินกับข้าวจะไป
แซ่บนุ่มๆพี่น้องเสือกับบริไซเด้อพี่น้อง กินกับข้าว ซื้อมือผู้อ้วนคนนะ
มันไอเดียสูงได้อีกนี่
เมื่อ
จับไปกัน
ครับแล้ว
มันไง
มันหอดเนาะ มันพอได้กินยาเขาบอกนะ
อยากกินจังเลย
ขัวหมูอันนี้เขาเอิ้นหยังก่อนเนี่ยสุกี้หอพักเพิ่นว่าไอเดียของเพิ่นเองอันนี้ขัวหมู
นี่
อันนี้ก้อยกุ้งผักซุกแล้วก้อยกุ้งแต่ว่า
ลองเหมือนน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มบ่น่ะ แซ่บอยู่ได้หมดเลย
ผมมองอย่างนี้เหรอเฮ้ยเนาะ
หมูสับ หมูสับเขาเห็ด
เดี๋ยวข้างใน
อืมเนาะ อืม น่าอันนี้กินผัก ต่างเป็นเนาะทำไม ก็แซ่บต้องผัก เมื่อนี้
กินแต่หมูหักพวก
ฉันก็ไปกินข้าวนำ สองคน
สมาชิกใหม่หลายมันขาดอีกหนึ่งคน
นอนเลยเผื่อบ่
นอน
ขายลูกเจ้าหละนอนหลับแล้ว
เขาเห็ดแบบแบบนี้เนาะ
กินยากบ่
อืม อืม ขาดเนาะ
ไม่เคยกินจะเถื่อเลย
มาแล้วผมเคยกินได้แค่เนาะ ซีมือ ผูข้าวกับมือเนี่ย เรียนไหนกิน
เดี๋ยวมื้อหน้ามันเห็ดอีกสิถ่ายคลิปให้เบิ่งมัน มันเห็ดอะไร จงมาพัก
เอาตัวน้อย
มันหนามต้องห่อใหญ่ไป
สีนุ่มๆพี่น้องเอ้ย
เอาพักใหญ่เลย โมนุ่ม จะตัดออกคันบุยมันใหญ่
หอมหนุ่ม
กินหลายคนแซ่บกลางคืนพี่น้องมัน
มันเห็นเป็นสี่เหลี่ยมไหมมัน มันเป็นสี่เหลี่ยม
มื่อหนานี่ซื้อเค็มๆมาใส่
นี่ น้ำน้ำจิ้มอาจจะไปเห็นดอกเนี่ยพี่น้อง
มาใส่ให้น้ำระบายให้เสร็จเนาะ ไปพักลงเลย
เขาเห็นเขาเห็นนะเขาบ่ต้องจับเนี่ยเขา
กินเลยสิ
ฮะ
ลาด
ให้กินเลยสิ
โอ้
เอา
อืมเออเอา
เนี่ย
ก็ระดำ
แม่แต่เก่านะอันเขาเห็นเขา เห็นเขาถ่ายในแอปติ๊กต็อกนะเขาลาดเลย
ลองกินมันดูสิเนี่ย
ทำไมมันน้ำจิ้มนะแม่
จกมาขาวหน่อยมอน ไม่เอื่อยเนี่ย ป้า
อืมแซ่บเลยพี่น้อง เอาข่าวใช้น้ำพี่น้องข้าวเหนียว
เอาให้จานนวันสักเอา
ฮะ
แล้วเกิดอะไรฮะ
เขาบอกว่าข้อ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 
อืมจะแล้วหนักมาอื่นเผ็ดกินใหม่มาอื่น แล้วปากกินหมูอีก
ไม่ได้
หน่อยเอาหมูบดยังไม่ได้ซับ
มามาจากห่อแล้วมึงกินอ่ะ
เอาไปห่อหนึ่งสาม
น้ำไม่สี่
สามห่อ
สี่เท่านี้
ได้มาจากห่อ เชื่อหรอก
เอาหมดชิวเสือ
ป่าซองร้อยจ้ะ ป่าซองเรากินผักอีกร้อย
ลุงกับสามเพื่อกันคือว่า
เอากินหนึ่งอะไรของเรา
อ่ะมือมืออื่นตอนป้าสิเห็นกินอะไร
แขกบริรับเชิญกันมาน่ะ
โอ้
มา
เอาอีกร้อย
เออ
มืออื่นป้าสิให้เห็ดละลายมืออื่นซื้อเห็ดเค็มแน่ซื้อหมูบดเลย
ซื้อหมูบดน้ำ
เออ
นำไปมูบดไปเถอะ
หมูบดแล้วแต่หมูบดเลยเด้
ซับอารมณ์
มาเลยพี่น้องเด้อแซ่บเด้อ
เฮ้ย
แซ่บซ่า
จ่อยมันกินอันกินอัน
กินผัก
กินผักถูกอย่าง
เออมันจะกินตัวนี้
เดี๋ยวพ่อมาขึ้นเขาเขามาเจ็บบ่
ของให้ ร้านเนี่ย มันสั่งเห็ดน้ำหมอน แซ่บได้ เพื่อกินเกลือเลย
บ่เคย อากาเหตุเนี่ย
แซ่บไปมือแซ่บแล้ว
เอาห่อที่ฮะเอาอิ่ม
บีมันกับโผดแล้วบ่อิ่มเลย
เมื่อวานในร้านหนักทำหนัก
อืมน่าก็กินแซ่บพี่น้องแป๊บเดียวหมดนี่การสวนเจ้านะ
หมดจานน่ะ เอาอีกแล้วจะกินลูกกันหนึ่ง
กินลูก
เอา
อิ่มแล้ว
เขาก็อิ่มเลย
หมออิ่มแล้วพี่น้องหมออิ่มแล้วให้ลูกให้หลานกินซะบัดนี้พี่น้องเอ้ย
ร้านพี่จอยเลย ครับ พี่จอยก็วนที่หอที่หกเลย
ไม่ที่มาชอบ
สหายพี่น้องเบิ่งส้มหน้าสีมือผู้เฮ็ดกินพี่น้อง
มันเป็นเมื่อทุกอย่างค่ะ
มันก็อิ่มเลยนะ
เซฟหมูพันนั่นบ่แม่นเซฟมันกระทะเหล็กได้เซฟหมูพัน น้องสาวหลาแม่ตุก น้ำหนักเจ็ดสิบห้ากิโล นี่นี่เจ็ดสิบห้ากิโลคนนี้นะ
อันนี้
อายุ
อายุสิบเอ็ดปี
สิบเอ็ดปีเจ็ดสิบห้ากิโล
พี่น้องเอ้ย
หกเจ็ด
แม่จะบอก เอาเอามานี่
หกสิบสาม
จะละ
มา
สังเกต
หกสิบ
สังเกตพุง
เอาปลาไม่กินกันเอา
เสือเขียวกับเสือดำในเสือเขียวน่ะเป็นเอื้อย
จะทำเป็นนอก
เดินใส่เสื้อผ้า
เสือดำเป็นน้อง เสือนี่นะผู้งามกับมูนี่เออบ่บอกกระยาน
ส่งฐานหมอนี่ว่า
แซ่บบ่เขียว
เมื่อไหร่กินใหม่
หืม
เมื่อไหร่กินใหม่
มันไหนให้กินไหม อืม เออพอได้คำมาเบิ่งก็จะลืม กด
กดไลค์กดแชร์
ตาม
ไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องและอยากเห็ดกินหยังคันเห็ดบ่เป็นก็ให้มาถามมันเซฟหมูพันธุ์ผู้นี้เด้อ <laughs> เซฟหมูพันธุ์
เห็ดเป็นทุกอย่าง
เซฟหมูพันธุ์เห็ดเป็นทุกอย่างนี่อายุสิบสามปีนี่เจ็ดสิบห้าโลเออสิบเอ็ดปีเจ็ดสิบห้าโลกินอยู่แงบๆผู้เดียว
หกสิบ
เจ็ดสิบห้าโลพี่น้องไอ้คืดเบิ่งดู
อีกแบบให้โทรมาน่ะ
ครับนะอิ่มแล้ว